โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ดาวพุธเริ่มวิปริตแล้ว ฝนตกน้ำท่วม อันตรายจากสัตว์มีพิษหนีน้ำจะมีมากขึ้น รวมถึงอันตรายจากน้ำคำมนุษย์ ปากพ่นพิษ ดวงดาววิปริตเกือบทั้งกระดาน จะขึ้นยานไหนไปหาโลกสวย อีกไม่กี่วัน ดาวก๊กโจรจะรวมตัว แถมดาวก๊กเศรษฐีก็แตกอีกจะชิ่งไปเปิดพอร์ตฝั่งไหน ก็โดนเจ้ามือลากมากินเรียบ อย่าประมาทในการลงทุน พายุใหญ่ น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม แผ่นดินไหว ไฟป่า มาตามนัด ความโหดร้าย รุนแรงเต็มหน้าฟีดข่าว พายุฝนยังไม่จบง่ายๆ โรคภัยไข้เจ็บ ภัยพิบัติ เหตุการณ์รุนแรง พิษเศรษฐกิจ ปัญหาการเมือง จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในช่วงหลายเดือนต่อจากนี้ไป แต่ไม่ได้อยู่ตลอดชีวิตแน่ๆ เดี๋ยวดาวหายวิปริต อาจารย์จะเอาข่าวดีมาฝากก่อนใครแน่นอน ตอนนี้อยู่กับความเป็นจริงด้วยความเข้าใจ จะได้วางแผนชีวิตได้ถูกต้อง คนรู้โหราศาสตร์จะไม่ประมาทกับชีวิต ก็อยู่รอดปลอดภัย คนที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวราหู8ถึงเวลาที่จะออกไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากแล้ว ภัยธรรมชาติรุนแรง คนลำบากเยอะ ใครอยู่ใกล้ที่ไหนช่วยที่นั่น ชีวิตจะได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ดาวพุธกำลังจะวิปริตในวันที่ 20 สิงหาคม 2565 นี้ แค่สงครามรัสเซียยูเครน ผู้คนทั่วโลกก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจจนอ่วมแล้ว ซ้ำด้วยวิกฤตทางเอเชียต่อ เล่นไม่เลิก โหดร้ายจริงๆ ทำให้นึกถึงพระปรีชาสามารถ และพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลขององค์รัชกาลที่ 9 กับหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่มอบให้คนไทยมานานกว่า 30 ปี ใครปฏิบัติตามอย่างน้อยก็ไม่เป็นคนฟุ่มเฟือย มีชีวิตรอดทั้งยามเศรษฐกิจดีและเศรษฐกิจถดถอย ดูแลตัวเองและครอบครัวในยามที่เขายากหมากแพง โดยดาวพุธสี่ธาตุน้ำวิปริต ฝนตกแช่ เศรษฐกิจย่ำแย่ คนรักมาตีจาก ปากเป็นพิษ มีปากเก็บไว้กินข้าว เก็บกดก็อย่าเพิ่งเที่ยวไปด่าว่าใครตามอำเภอใจ เวลากรรมตามสนองโดนฟ้องทีไร ก็เห็นสภาพน่าเวทนาทุกราย 2-3 วันนี้ดาวจันทร์2กระตุ้นดาวราหู8ที่ดวงเมือง ฝนฟ้ากระหน่ำ แถมยังทำมุมกับกลุ่มดาวก๊กโจร มีเหตุการณ์รุนแรงก็มาตามนัด ระเบิดลอบบึ้มเผาปั๊ม 17 จุด ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ฆ่ากันตายมากมาย พยากรณ์ล่วงหน้าตั้งแต่ต้นเดือน ไม่มีเซอร์ไพรส์ มีแต่มหัศจรรย์โหราศาสตร์ไทย ดวงดาวยังโคจรไม่ปกติ อุบัติเหตุ ความเจ็บป่วย ความตาย กำลังตามมาเป็นคิวถัดไป ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท หยุดสร้างเวรสร้างกรรมต่อผู้อื่น ทั้งกาย วาจาใจ เวลากรรมตามสนองจะได้ไม่ต้องร้องขอชีวิต พยากรณ์ 12 ลัคนาราศี วันที่ 17-31 สิงหาคม 2565 ต้อนรับดาวพุธสี่ ธาตุน้ำ วิปริตเพิ่มอีกดวง ฝนตกแช่ เศรษฐกิจย่ำแย่ คนใจบาปฮึกเหิม คนเคยรักมาตีจาก ปากเป็นพิษปิดตำนาน ครึ่งหลังของเดือนสิงหาคม 2565 ดวงดาวทำมุม ดอกไม้สวรรค์ เป็นทั้งดอกพิกุลคือโชคดี และดอกอุตพิษคือโชคร้าย ความเชื่อโบราณ ดอกพิกุลเป็นดอกไม้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงนิยมใช้ในการประกอบพระราชพิธีสำคัญของบ้านเมือง ส่วนดอกอุตพิษครั้งหนึ่งเคยเป็นดอกไม้กลิ่นหอม ที่ทำให้นางฟ้าหลงไหล จนลืมกลับสวรรค์ จึงถูกพระอินทร์สาปให้มีกลิ่นรุนแรง ไม่เป็นที่ต้องการของใครอีกต่อไป ลัคนาพฤษภ กรกฎ กัน พิจิก มังกร และมีน ในความโชคร้ายยังมีความโชคดี ถ้าแต้มบุญยังมี คุณพระจะช่วย ราศีพฤษภ เจ้ากรรมนายเวรตามเล่นงาน ควรทำบุญทำทานอยู่เสมอ คนดีผีคุ้มภัย ถ้าความดีไม่ไหว คุณพระคุณไสยต้องมา ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง และทำบุญโลงศพ ยังไงก็รอด เดือนนี้อยู่ให้ห่างคนมีปัญหา จะได้สบายใจ ราศีกรกฎ มีเรื่องให้คิดเยอะจนประสาทจะรับประทาน จิตใจฟุ้งซ่านมากนะบอกเลย ชิลเอาท์ อะไรที่เป็นของเรา ถึงเวลาก็ต้องได้มา อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำบุญทำทาน แล้วจะรู้สึกว่าปาฏิหาริย์มีจริง ราศีกัน เป็นช่วงที่ควรสงบปากสงบคำ แล้วทำงาน ทำงาน ทำงาน อะไรที่เยอะเกินไปน่ารำคาญเสมอ ยกเว้นเงิน ทำบุญน้ำดื่มกับพระหรือคนแก่ จะมีคนคอยช่วยเหลืออย่างน่าอัศจรรย์ ราศีพิจิก ได้โปรดใจดีกับเราบ้างนะ ความสุข ทำงานครอบจักรวาล โชคดีที่เหลือสังขารและวิญญาณ ให้เป็นเพื่อนตอนกลับบ้าน อยากสบายใจให้ซื้อพวงมาลัยถวายพระ สดชื่นทันที ราศีมังกร ตั้งแต่เกิดมาเคยเจ็บแค่2 ครั้ง ครั้งแล้วกับครั้งเล่า ถ้าอยากรวยแบบไม่มีที่มา แต่ที่ผ่านมาจนแบบไม่มีที่ไป อยากให้ชีวิตมีปาฏิหาริย์ ควรทำทาน อยากอยู่นานควรทำบุญ ไม่ลองไม่รู้ ราศีมีน เพิ่งจะรู้ว่าตัวเองก็เป็นช่าง ช่างเขา ช่างมัน ช่างเถอะ กังวลให้น้อยลง ยิ้มให้มากขึ้น บางครั้งเราก็ต้องเป็นฮีโร่ให้กับตัวเอง ในวันที่ไม่มีใคร สะสมแต้มบุญต่อไป อะไรที่ทำให้เรายิ้มได้ เราเรียกสิ่งนั้นว่าความสุข ลัคนาเมษ มิถุน สิงห์ ตุล ธนู และกุม นิ่งสงบสยบปัญหา บาปไม่มีแก่ผู้ไม่ทำ ดวงสู้ชีวิตมาก แต่ชีวิตดันสู้กลับมากกว่า ราศีเมษ บริวารเป็นพิษ คนอายุน้อยกว่านำเรื่องปวดหัวมาให้ ศัตรูจ้องเล่นงาน การโต้ตอบที่ดีที่สุด คือการไม่โต้ตอบอะไรเลย อุปสรรคอาจทำให้เราเดินช้าลง แต่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราหยุดเดิน เดือนนี้โดนใครทำร้ายมา แค่กระซิบบอกเจ้าที่ช่วยจัดการให้สะใจกว่าเยอะ มิถุน เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องอดทน เพราะความจนมันน่ากลัว พรหมลิขิตหรือจะสู้บัตรเครดิตในมือ ยังหยุดไม่ได้ ถ้าหัวใจอยากรวย ราศีสิงห์ ให้ระวังคำพูดและอย่าใส่ใจกับคำนินทา เพราะถ้าเราไม่ดีกว่า เขาคงไม่พูดถึงเรา ทุกคนย่อมเป็นผู้ร้าย ในเรื่องเล่าของผู้อื่นเสมอ ตั้งใจทำงานให้ดีที่สุด เพราะค่าของคนอยู่ที่ผลงาน ราศีตุล เหนื่อยใจกับความวุ่นวายรอบตัว ยอมถอยสักก้าวเพื่อความสงบสุขในชีวิต บางครั้งคนเก่งก็ไม่จำเป็นต้องเอาชนะไปทุกเรื่อง คนฉลาดมากเกินไป รู้ทุกอย่าง มักไม่ค่อยมีความสุข อยากมีรักดีๆ กับเงินในบัญชีเยอะๆ ต้องอดทน ราศีธนู เหนื่อยจังแต่ตังก็อยากมี ช่วงนี้สับสนวุ่นวายใจสุดๆ แถมความเงียบมันจับมือกับความเหงา มาเล่นงานเราในเวลาที่ไม่มีใครอีก ถ้าเนื้อคู่ยังไม่ว่าง ขอเนื้อย่างแทนก็ได้นะ ราศีกุม สุดท้ายแล้วคำว่าจริงใจก็หาไม่ได้ในโลกแห่งความจริง ชีวิตเดือดร้อนวุ่นวาย เพราะเรื่องของคนอื่นทั้งนั้น คนรู้ใจยังไม่มี แต่คนรู้ดีเต็มไปหมด กรรมเป็นของลึกลับและมีอำนาจมาก ไม่มีผู้ใดหนีกฎแห่งกรรมได้เลย หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจโหรรัตนโกสินทร์มาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง และย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ